ติดตามภารกิจการดูแลให้ยาพลายเขียวหวานหรือพลายมะม่วงวันที่ ห้า ความมืดไม่สามารถหยุดภารกิจสำคัญในการให้ยาพี่เขียวได้ เจ้าหน้าที่เอาผลไม้ยัดยาให้พลายเขียวหวานกิน มื้อนี้มีกล้วยมีขนุนน่าจะเป็นมื้ออร่อยสำหรับช้างป่วยเลยค่ะ หมอเจี๊ยบบอกว่าอาการพลายเขียวหวานการยืนและลงน้ำหนักที่ขาหน้าด้านซ้ายเริ่มดีขึ้น พี่เขียวกินยาอีกไม่กี่มื้อก็หายแล้ว อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ มาเอาใจช่วยทีมหน้างานไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณจิตอาสากลุ่มกลินคีรี และขอขอบคุณการสนับสนุนภารกิจจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
ที่เหลือเราใช่หมดเลย
อย่าอย่าดึงอย่าดึง
เอา
ไม่ต้องดึงไม่ต้องแยกออก
เดี๋ยวเอาขนมขึ้นมาให้ก่อนไหมวะ
เดี๋ยวพอพร้อมกันเลยพี่ ได้ดูมันกินเลย อุ๊ย ทำไมสีชมพูเนี่ยมัน ดูไว้มั่งเนอะ
เออไม่เป็นไรโถ
อืมไม่ธรรมดานะ
เมื่อวานเดินตามรถ
เดินตามพี่
เออมันเผ็ดเผ็ดเจ๊จันไม่น่ามันถึงจะเป็นแบบนี้
สีชมพูเหรอ
ใช่
สีขาวอ่ะ
มันเป็นคล้ายๆเฝื่อนๆเหมือนสบู่
ลองกัดดิสิคะ
มันก็สีชมพูแต่ข้างนอกนี่นะ
กล้วยหอมอ่ะ หวีหนึ่งหนูกินหมด อย่างชอบ กล้วยสุก
อันนี้มาเร็ว พี่มีขนุนนะ
ฟองกินไหมเนี่ยฟอง
ลูกนี้ดีกว่าชมพูลงมา
เอาลูกไหน
ลูกนั้น น่าจะสุกแล้วสุกความแล้ว
เอาสองลูกใช่ไหมเนื้อ
ลูกเดียวลูกเดียว เนี่ย
ขนม อร่อยนะ
ทำไง
มอกนั่นนะ
เข้าปากกินเคี้ยวอยู่นะ
แมวไฟเธอต่ำลงว่ะ
เอามัวเงี้ยนะ
เห็นอยู่ หายไปเลย
อืมสงสัยจะหมดแล้วป่ะน่ะ
ต้องแบบนี้ด้วยกัน
กินกล้วย
เราเราถ่ายทั้งป่าไม่ถ่ายทั้งบ้านถ่ายในป่า
กล้วยที่ยัดยาใช่ไหมนะปองน่ะ
ยัด
เก่งมากลูก อืม กินใหญ่เลย ดีมากดีมาก